สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ช่อง P&M Channel FC เราจะมากินร้านเล็กเลือดหมูของอร่อยประจำจุดแวะพักริมทางช่วงสิงห์บุรีอำเภอพรหมบุรีนะ ใกล้ๆเนี้ยมันจะมีวัดหลวงพ่อจรัญด้วยเผื่อท่านใดแวะผ่านจังหวัดสิงห์บุรีมาชิมได้นะ รับรองว่าเด็ด ไปกันเลย
ได้หมดแล้ว
เอาอันนี้ก่อนเนาะ ไป
เอาหมูล้วนพิเศษไม่เลือด หมูล้วนพิเศษไม่เลือดจ้ะ
หยิบหมูออกมาใส่ถ้วยเข้าไปลวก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  หมูพิเศษมาแล้วนะครับ ลวกเพิ่มเข้าไป ใส่เข้าไปในถ้วย
ไม่เอากระดูกไม่เอากระดูก
จะแถมกระดูกไม่เอาซะอย่างนั้น หยิบผักใส่เข้าไป เตรียมตักน้ำ พร้อมเสิร์ฟครับผม ต้มเลือดหมูฉายายุติธรรมนะครับผม
เอาขาหมูดิขาหมูอยู่ทางขวาเนี่ย
เอาขาหมูไปกับ
อยู่ในหม้อใหญ่เลยนะครับขาหมู หยิบผักกาดดองใส่เข้าไปในจาน ตักใส่เข้ามา เขี่ยเข้าไปเขี่ยเข้าไป เขี่ยเข้าไปที เขี่ยเข้าไปหล่นด้วยแหละหมูเขี่ยเข้าไป หมับเข้ามาในจาน ดูจังหวะนี้นะครับตักขึ้นมาแล้วเฮ้ย โคตรเซียนเนี่ยทำหมูหล่นกลางอากาศได้นะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
เท่าไหร่คะ ใส่นี่เลยนะ
ชิมความอร่อยครับตักใส่ปากมัมก็ให้ตุยตุยตุยเริ่มกินชุดใหญ่ครับปล่อยตามสโตกนะครับไป ไป ไป
วันนี้เราก็อิ่มกันแล้วนะคะต้มเลือดของเรานี่ ที่สั่งมาราคา 80 บาท รสชาติอิ่มอร่อยลงตัว น้ำซุปมันจะออกหวานๆขาหมูเป็นกับก็ 80 เหมือนกัน รสชาติออกหวานเหมือนกัน ต้มเลือดอันดับหนึ่ง ทุกคนต้องมาลองนะ อร่อยมาก วันนี้เรากินกันไปทั้งหมด 220 บาท ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ คลิปพวกเราจะออกทุกเย็นวันศุกร์นะคะ ช่วง 5 โมงเย็น ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ